สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะพาทุกคนไปชมนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะ ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับผม สองพันยี่สิบห้า ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะ ซึ่งหลักๆนะครับในคลิปนี้ก็จะพาไปชมมอเตอร์ไซค์ในบูธของ Honda นะฮะ จริงๆมีมอเตอร์ไซค์หลายค่ายเลยนะฮะ ออกมานะครับ จัดการแสดงนะครับในงานนี้นะ แต่หลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูของค่าย Honda นะฮะ ว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจนะครับ มีรุ่นอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันฮะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ กะว่าจะมาเดินแบบว่าดูรถซะหน่อยนะ ก็ตอนนี้อยู่ด้านนอกนะครับ เป็นวันธรรมดานะ คนไม่ค่อยเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่บูธ Honda นะ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ที่เปิดตัวใหม่ และก็ยังอีกหลายๆรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับภายในงานเนี่ยนะฮะมันก็มีรถมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะฮะที่น่าสนใจนะครับทำไมถึงต้องเจาะจงว่าเป็น Honda นะฮะเพราะว่าผมเนี่ยให้ความสนใจกับรถค่ายนี้มากๆนะครับผมค่าย Honda นะค่ายปีกนกนะแล้วก็ภายในงานเนี่ยเขามีเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับเปิดตัวรุ่นใหม่ก็คือ Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะส่วนภาพรถมอเตอร์ไซค์ที่ทุกท่านเห็นกันนี้ก็คือจะเป็นภาพมอเตอร์ไซค์คร่าวๆนะครับผมที่ผมไปเก็บมานะฮะจากภายในงานนะก็คือหลักๆเนี่ยเป็นรถที่บอกตรงๆว่าอวยตัวเองแหละนะครับผมชอบคันไหนก็ถ่ายคันนั้นมานะหวังว่าท่านผู้ชมนะครับก็จะได้ดูกันนะฮะว่าหลักๆแล้วรถที่ผมชอบเนี่ยจริงๆมันจะเป็นรถที่เป็นสไตล์ทัวริงนะฮะก็อาจจะมีคลาสสิกผสมบ้างนะฮะก็ประมาณนี้เลยฮะมีหลากหลายคันนะฮะมีตั้งแต่ Royal Enfield นะครับ Kawasaki นะฮะยัน จี เอส นะฮะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เลยนะฮะแต่ว่าหลักๆเลยนะครับรถที่ตอนนี้ที่เป็นที่น่าจับตามองนะครับก็คงหนีไม่พ้นตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะโอเคครับมาเปิดตัวที่เจ้ารถคันแรกเลยนะฮะก็คือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับโมเดลใหม่นะฮะ สองพัน พันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้รถที่เราใช้อยู่ก็เป็นรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งตกรุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาประมาณสามสีนะครับทุกคนแต่ว่าสีที่ผมเห็นเนี่ยก็คือในงานเนี่ยจะมีแค่สอง สองตัวนะครับ ก็คือตัวที่สีแดงนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนี้ก็คือจะเป็นตัวแต่งนะ ซึ่งหลักๆเนี่ยที่เขาอัปเดตมาใหม่นะฮะก็จะมีจอนะครับที่เป็นจอสี ที เอฟ ที แล้วนะครับ แล้วก็ช่องด้านหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆนะฮะอันนั้นจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นช่องฟรีนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นประกับใหม่นะฮะทุกคน อ่าเป็นประกับแบบใหม่นะครับ จะไม่เหมือนประกับเรานะฮะ แล้วก็หลักๆแล้วนะครับ ตัวรถก็ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนจากเดิมมากนักนะครับ แล้วก็จะมีโช้คนะครับอ่าโช้คนี่เป็นของโชว่านะฮะจะเปลี่ยนเป็น สีทองนะครับ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการปรับจูนนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมผมคิดว่าไม่ค่อยต่างจากเดิมมากนักนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ จริงๆมันจะมีตัวสีดำอีกตัวหนึ่งด้วยนะทุกคน นะครับ หลักๆก็จะสีประกับใหม่นะฮะ แล้วก็โช้คหลังใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ที่เหลือก็ดูเผินๆมันก็จะคล้ายๆกับตัว ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ไม่ต่าง อ่าต่อมานะครับก็เป็นตัวพี่ใหญ่ของตระกูล เอ ดี วี นะครับ Honda เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ ก็เปลี่ยนจากเดิมไปเยอะเลยนะครับ จากตัวไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะ เข้ามาอยู่ที่ตัวชุดแฟริ่งแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งแล้วก็เป็นสีชูโรงของเขาเลยนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนทางหน้าจอนะครับ ก็จะมาเป็นหน้าจอเหมือนกับตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ แล้วนะครับ แต่ว่าจอนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าจะเป็นจอที่ใช้ในรถหลาย ๆ รุ่นของ Honda เลยนะครับ แล้วก็ประกับนะครับจะใช้เหมือนกันเลยนะฮะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวเครื่องเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนสีใหม่นะครับ จอใหม่แล้วก็ ประกับทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นประกับใหม่นะ ต่อมากับ Rebel สามร้อย นะครับ Rebel สามร้อย ตัวนี้จะเป็นระบบใหม่นะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นระบบ e-clutch นั่นเองนะฮะ ระบบ e-clutch คืออะไรนะครับ ระบบ e-clutch ก็คือ เป็นคลัตช์อิเล็กทรอนิกส์นะทุกคนที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกำคลัตช์นะฮะ ซึ่งรถเนี่ยยังมีคลัตช์อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถเลือกที่จะกำคลัตช์หรือไม่กำก็ได้นะครับ ไม่กำนี่ก็คือแบบเตะเกียร์เหมือนเวฟเลยนะฮะ ก็จะมาทำให้เจ้าตัว Rebel สามร้อย เนี่ยนะครับขับง่ายขึ้นนะฮะ แต่น่าเสียดายนะที่ตัว ห้าร้อย เนี่ยยังไม่มีนะครับ ก็จะมีตัว e-clutch นะฮะเข้ามาเสริมแค่ ตัว สามร้อย เท่านั้นนะฮะ ในงานนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะครับ สวยมากเลยนะฮะ เป็นตัวสีดำนะ และอีกตัวหนึ่งที่ได้ระบบ e-clutch เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือ Honda ซี แอล สามร้อย นะครับ เรียกได้เลยว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันกับ Rebel นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนตัวคนนะครับทุกคน นะ ก็อันนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะ คันนี้นะครับ ส่วนตัวเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม เนื่องด้วยมันเป็นรถทรง Scrambler นะฮะ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย แอบหลงไหลรถทรงนี้แปลกๆนะฮะ และยิ่งมี e-clutch เข้ามาช่วยด้วยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าทำให้รถคันนี้มันน่าสนใจนะฮะ เพราะว่ามันสามารถลุยในทางดินได้ดีเลยนะครับสำหรับ เจ้าตัว ซี แอล สามร้อย นะฮะ แล้วก็มีระบบ e-clutch เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์นะครับในการขับขี่ก็ได้นะฮะสำหรับระบบ e-clutch นะ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น Scoopy นะครับ ตัว Limited นะฮะ ที่ collab กับคุโรมินะทุกคน <laughs> ต้องขอบอกนะครับว่าผมก็ไม่ได้ติดตามดูเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้นะฮะ แต่ผมบอกได้เลยว่ามีคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะฮะ ด้วยความที่ว่ามันมาในธีมสีดำด้วยนะ ผมว่าเป็นรถแม่บ้านที่สวยและก็น่าสนใจอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ นอกจากตัวรถแล้วเนี่ยเขายังมีพวกของ Limited นะครับที่แถมให้กับตัวรถด้วยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ หลักๆก็จะมีเป็นตัวหมวกกันน็อกนะฮะ โอ้โหโคตรสวยเลยนะครับ ตัวหมวกกันน็อกเนี่ย แล้วก็มีเป็นเสื้อนะครับ เสื้อสีขาว แล้วก็ อ่า เคสรีโมทนะครับ หุ้มไปให้นะฮะ โอ้โอ้ผมเกือบลืมเจ้าตัวนี้ไปเลยนะฮะ กับเจ้า Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม ซึ่งเป็นพระเอกของงานนะฮะ อ่า พระเอกของงานก็ต้องอยู่ท้ายสุดนะครับผม <laughs> ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ ก็เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ที่บ้านเรานะ จริงๆต่างประเทศเปิดตัวมานานแล้วนะครับ ก็เป็นรถที่เครื่องเดียวกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เลยนะครับ แตกต่างกันตรงที่ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นรถที่ อ่า เน้นกึ่งลุยหน่อยนะครับ แต่ว่าเจ้า Forza เนี่ยจะเป็นรถที่โดดเด่นใน อ่า ทางดำนะครับ เรียกได้เลยว่าทางดำเนี่ยเขาโดดเด่นจริงๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นรถที่มาทรงคล้ายๆกับรถสกูตเตอร์นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่รถสกูตเตอร์นะทุกคน มันเป็นรถที่มีเกียร์นะฮะ ซึ่งใช้ระบบส่งกำลังโดยระบบเกียร์ ดี ซี ที นะครับ หรือ Dual Clutch ของ Honda นั่นแหละนะฮะ ซึ่งก็คือเราเนี่ยเป็นรถที่เราสามารถบิดออโต้ได้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเข้าเกียร์ได้นะครับเหมือนกันนะฮะ โดยผ่านปุ่ม Paddle Shift นั่นเอง นะฮะ ซึ่ง ก็ เป็นที่ฮือฮานะครับในวงการมอเตอร์ไซค์พอสมควรนะสำหรับเจ้าตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็ชอบเจ้านี่นะ หลังจากที่ได้แบบลองนั่งแล้วก็ เออ มันเป็น feel ดีอ่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ลองขี่นี่ก็แบบน่าสนใจนะฮะ อยากเอาไป run-in แถวภาคใต้นี่น่าจะขี่มันนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับในบูธ Honda นะฮะ จริงๆ รอบนี้ Honda ก็เอารถมาโชว์หลายคันอยู่เหมือนกันนะ เรียกได้ว่าน่าจะเอามาหมดทั้งค่ายเลยนะครับสำหรับตัว Big Wing นะฮะ ซึ่งใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับผมที่งานมอเตอร์โชว์นะ
ครับผมก็ประมาณเท่านี้เนาะสำหรับงานมอเตอร์โชว์นะ ก็เดินดูรถนะครับ ถือว่าเป็น น้ำจิ้มแล้วกันนะฮะเวลาว่างๆก็เลยเข้ามาเดินชมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จริงๆไม่ได้มีแค่บูธ Honda นะ มันยังมีอีกหลายบูธเลยนะ งานก็จะมีถึงประมาณวันที่ วันที่หกนะครับ วันที่หก วันที่หกเมษายนนะครับ ใคร อยากดูรถรุ่นไหนสนใจรถรุ่นไหนนะครับ ก็ลองมาดูได้นะทุกคนนะ บอกได้เลยว่า ทุกบูธเนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะฮะ โดยเฉพาะ Yamaha นี่รถ <laughs> เยอะมากนะครับ มาน่าจะขนมาทั้งหมดเลยนะ โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่า อ่าพามาเดินดูอะไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย